ที่เปิดมาซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือเราจะทำแค่ 15 EP นะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคก็ไปดูกันเลย
ตอนที่สอง
แต่ลายเส้นก็คือจันทราสะดมจริง
จะฟังข้านะเจ้ารีบกลับไปหาท่านปู่
สีอะ CI อะ
รีบกลับมานะ
ป่าหินโกบี
โกบีโกบี
รังต้นอูฐ
โอ้
แล้วพ่อไม่เล่าอะไรให้ฟังไงวะ
อืม
เด็กถึงแบบ
เฮ้ยอะไรแว๊บๆเฮ้ย เอาอะไรมาด้วยอ่ะ
ไม่ละไข่มันใหญ่กว่าคนอีกอะ
อย่าขโมยไข่ของมันรีบหนีออกมา
ไหนๆก็มาแล้วถ้าไม่กลับมือเปล่าหรอกจะแฝดนะไว้
อ๋อ เออ โอ้ยใบใหญ่จัง เจ้าจ๋อไปเร็ว
สือเฮาเจ้า
รีบหนีไปเร็วเร็ว
ทุกคนตามมา
เออ โอ้โห เฮ้ย
ทำไมไปขโมยลูกของเขาล่ะ
ฮะ
อ้าวหมู
อ้าว ตายปะเนี่ย
แล้วถ้าไข่แตกอะ
คือไข่ไม่แตกหรอกไข่มันน่าจะแข็งแรง
ไม่
โอ้ยช่วยหน่อย
โชคดีที่ไข่ไม่แตก
แต่หมู
หมูบอกขอบคุณที่ช่วยชีวิตกู
เฮ้ย
ฮะ
หนีหนีหนี
พวกเรารีบหนีเร็วรีบวิ่งไปหลบที่ป่าหินโกเบ
เร็วเร็ววิ่ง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 ไปเร็ว
อะไรอีกเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
แล้วทำไมถึงไม่ปล่อยไข่
เออ
เฮ้ยมันมาแล้วทุกคนระวัง
แล้วทำไมโอ๊ะ
มันไม่ปล่อยพวกเราแน่
เจ้าจ๋อไข่ของมันรีบคืนไข่ให้มัน
คืนไข่
ไข่นกข้าจัดการเองเจ้ารีบหนีไป โอ้ยโอ้ย
เจ้าเด็กอวดดี พวกเรากลับ
โอ้ย
เร็ว
มึงอวดดีกว่าเขาอีก
รีบไข่มาข้าจะคืนไข่ให้เจ้าเจ้าต้องปล่อยข้า ตกลงไหม ถ้าเจ้าไม่หยุดข้าจะโยนไข่เจ้าทิ้งไข่แตกข้าไม่รับผิดชอบ เยอะเจ้าไม่ปล่อยข้าใช่ไหม ฮะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว
คุม จะคุมนกมั้ง
ไม่คุมได้เหรอ
เฮ้ย
ไม่รู้ ก็ต้องลองดู
ฮะ
เฮ้ย
ไม่รู้
โอ้ยอย่าปา
ปาเข้าไป
นี่แน่เจ้าอินทรีเกิดฟ้าเจ้าแน่จริงก็ลงมา
พวกเจ้ากลับมาทำไม
ทำไมพาเจ้ากลับไปด้วยข้าจะอธิบายกับท่านผู้เฒ่ายังไง
หมูไม่ต้องก็ได้นะหมูออกจาก ถ้ำไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไข่แม่งหน้าแตก
ขอโทษนะจะไปช่วยเพื่อนข้าหน่อยเฮ้ย บอกตามของ
หมูมึงก็แข็งแรงนะยังไม่ตายอ่ะ
อะไรอ่ะ
เข้าไปในถ้ำอินทรีเกล็ดฟ้ามันเข้าไปไม่ได้
เร็ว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 
เข้าถ้ำเข้าถ้ำ
อินทรีเกล็ดฟ้าสืบทอดสายเลือดโลกอสูรดึกดำบรรพ์ลักษณะเหมือนอินทรียักษ์กรงเล็บแหลมคม หมู่บ้านสือยอดเขาชั้นสี่
มี 90 ตอน 90ตอน90ตอน
ฤดูหนาวข้าจะให้เมียข้าทำฟูกหนาๆแบบนี้แต่วันนี้ทำไมเงียบจัง
อะไรนะ
ใช่ พวกเด็กๆหายไปไหน ปกติจะเสียงดังลั่นหมู่บ้าน
<laughs> คงจะไปเล่นโซนที่ชายป่า ลูกข้าบอกว่าวันนี้จะมีเรื่องดี
ป่าไปหัวรอบรอบต้าหัว
โอ้ย น้องไปบอกหรือเปล่า
ข้างหน้ามีถ้ำพวกเราไปหลบในถ้ำ
นึกไงดิแย่งไข่นกมา
จะรับไหม เฮ้ยคอยดูข้านะยา ไปรีบเข้าไป
เร็วเร็วเร็ว
โอ๊ย ขาของข้ามันไปไม่ไหวแล้ว เจ้าขี้โม้ เจ้าตัวเล็กช่วยข้าด้วย ไปเร็ว
ถ้ำหมู่บ้านสือ
เข้ามา ทุกคนไม่ต้องกลัวปากถ้ำเล็กมันเข้ามาไม่ได้แล้ว
มันเข้าไม่ได้แต่มันระเบิดได้
เขาสะ พลังงาน
เฮ้ย โอ้ ดูนั่น อักษรรูนท่านปู่เคยบอกว่าบรรพบุรุษหมู่บ้านสือเก่งมากอักษรรูนพวกนี้เป็นฝีมือของพวกเขา
เข้าไม่ได้
แต่เขาเป็นสัตว์เทพนะเปล่า
เฮ้ย อะไรอีก
อักษรรูนหายไปแล้ว
อ้าว
อินทรีเกล็ดฟ้าเข้ามาแล้ว
มันจะเอาลูกเขาอ่ะ
ยังไม่อยากเป็นอาหารหรอก
นั่นดิ
เด็กๆเข้ามาช่วยแล้ว
พวกเรารอดตายแล้วพ่อข้ามาช่วยแล้ว
แล้วพ่อไม่รอดอ่ะ เดี๋ยว
อาหูอาซาน ไปถ่วงเวลามันไว้ พวกเจ้าตามข้ามารีบไปช่วยเด็กๆ
แล้วตอนมึงไปเอาอะไรวะตัวมึงไม่เผยพลังนี้ให้กูเห็นวะ <laughs> คือเข้าใจปะ
แปลกว่า อินทรีเกล็ดฟ้าเจ้าแห่งรอบนอกตาหวงกลับโจมตีไม่ยั้งเลย
ท่านปู่หัวหน้าเผ่า
ท่านปู่
ท่านอาท่านพ่อ
พ่อ
ท่านพ่อ
พ่อขา
ท่านปู่หัวหน้าเผ่าไข่ใบนี้ข้าไม่เอาแล้วข้าอยากจะคืนให้อินทรีเกล็ดฟ้า
มาถึงขั้นนี้ คงจะไม่ได้แล้ว เพราะตอนนี้มันโกรธมาก อาหัวอาซานถ่วงเวลาไว้พวกเรารีบกลับ
ไม่แล้วกลับไปหมู่บ้านมันจะรอดเหรอแบบมันก็ตามไปจนถึงหมู่บ้านปะ
อืม อืม
ยกเว้นต้องฆ่าให้ตาย มีแค่นั้นอะ อ๋อถ้าหมู่บ้านเป็นแดนเทพไง
ทางเข้าหมู่บ้าน
เออน่าจะรอดมั้งแบบ
พอถึงยัง
เทพองค์นั้นอะ
เร็ว จะถึงหมู่บ้านสือแล้ว
จ๋า มาเลย
แต่เขาคงอยากได้ลูกเขาคืนนะมึงก็คืนเขาไปเถอะ
ไม่ใช่แต่พ่อเฒ่าอะทำไมถึงไม่ให้คืนเนี่ย
โอ้ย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 
เพื่อสุดท้าย
อุ้ยพวกเราตาย
ไม่
รีบเข้าไป
แตกแล้ว แต่ไข่แค่แตก น่ะอย่างที่เจนบอก สุดๆไปเลย
อาซานไปเร็ว
แต่อักษรรูนมีพ่อเฒ่าทำได้คนเดียวนะ
อืม
อ๋อยังไม่ได้อยู่
ท่านปู่เป็นไงบ้าง
โอ้ไม่เป็นไร
ทางเข้าหมู่บ้านสือ
ท่านหมวดจำได้
หัวหน้าเผ่าอินทรีเกล็ดฟ้าอยู่ที่นอกหมู่บ้าน
ก็เอาไข่ไปดิ เนี่ย กูถึงบอกว่าในหมู่บ้านมีเทพไม่น่าจะ เข้ามาได้มั้ง เนี่ย
เทพเจ้าหลิวคุ้มครองบ้านสือ พวกเราจะต้องปลอดภัย
จุลูกบ้า ทำให้พ่อตกใจ
แต่ร้อง
ฮะ ไข่นก เออ มันฟักแล้ว ฮะ นี่มัน
น้องตาเหล
นกตาย
อินทรีเกล็ดฟ้าน้อย
บัดนี้ อินทรีเกล็ดฟ้ากับหมู่บ้านสือจะเป็นศัตรูคู่อาฆาต
ข้าไม่ได้ตั้งใจ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
เกิดเรื่องใหญ่ แต่ค่ะ เอ้ยท่านเทพพิโรธ
พระเอกชุบชีวิตได้ปะ
ไม่ได้หรอก เรียบร้อย
เรียบร้อย
โกรธสุดขีด
ฆ่าลูกกู
แปลงร่าง โคตรพระเจ้าเทพอะไรเงี้ย เอา
เฮ้ย คือมันแบบฆ่าตัวตายเลยเหรอ
ผมไม่รู้
เตรียมตัวจู่โจม
ไม่ใช่ทุ่มกำลังเหมือนแปลงร่างแบบอันติสูงสุดอะไรเงี้ย โอ้โหมึงทำลายของเทพได้อะก็น่าจะสุดๆไปเลยอะ
แต่มันเป็นอุ้ยมันเป็นความรักแม่ที่มีต่อลูกไงมึงเข้าใจป่ะมันก็คืออาจจะแบบหมายถึงว่าแบบไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้อ่ะ
เออ เออ
อุ้ย ขนาดดูขนาดยังไม่ตายอ่ะคิดเอาแล้วกัน
ไม่แต่มันตายอยู่แล้วหรือเปล่าคือไม่เกี่ยวกับกันแบบ
ไม่มันฟักเร็วไปไงหรือเปล่า
เออคิดเหมือนกันเกี่ยวแต่กูก็แบบอ่ะถ้าจะกูเข้าข้างกับฝั่งมนุษย์ไง
มึงรู้สึกยังไง
ไม่ละเทพอ่ะเขาจะยังไง
เขาจะช่วยฟื้นชีวิตให้เหรอ
ใช่สงครามจะสงบก็ต้องฟื้นอ่ะ
อ๋อ
น่ะขายเลย
อืมอืมอืม
อวตาร
เออ
<laughs> ไม่หรือว่าส่งหรือว่าฟื้น
ส่งไปแล้ว
ส่งวิญญาณ
น่าจะฟื้นน่าจะฟื้น ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ไม่ใช่ ก็ไม่ต้องจัดสงคราม
นี่เห็นไหมเขาเป็นแม่ลูกกัน
กูชอบมากฟักไข่บอก ตาเหล่คือตลกอ่ะ
น้อง
เทพเจ้าหลิวไม่เพียงช่วยอินทรีเกล็ดฟ้าน้อยยังทำให้เกิดปรากฏการณ์สืบทอดสายเลือดนกอสูรดึกดำบรรพ์ เจ้าอินทรีเกล็ดฟ้าน้อยทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี
ดีจังเลยเจ้าอินทรีเกล็ดฟ้าน้อยข้าต้องขอโทษเจ้า ให้อภัยพวกเราด้วยนะ ข้ารับรองจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก ให้อภัยพวกข้านะ ดีจังเลย
แต่แม่ไม่โกรธแล้วหรอ
หมู่บ้าน
นั่นดิ
ลานสุข
แม่อาจจะแบบอาจจะโอเคละเพราะว่าฟื้นชีวิตให้ลูกเขาไง
ก็เป็นไปได้
ใครอะ
หัวหน้าเผ่า ส่วนหนีที่น่ากลัวตัวนั้น ยังอยู่ในเทือกเขา ตอนนี้ใกล้จะตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ในที่สุด โอกาสของข้าก็มาถึง
เสือหมิง
สุสานซัวหนีเขตลึกน่าห่วง
ไม่ใช่ ไอ้นี่แหละมั้งทำเป็นยาเปล่าทุกอย่างก็คือแบบเป็นยาเป็นยาเป็นยา อันนี้ก็ขี้เกียจฆ่าก็อาจจะแบบ ชราภาพหรือเปล่า
ซัวหนี
อ๋อ ไฮยีน่าหนึ่ง
โอ้ คนล้มแล้วพวกมึงข้ามกันเลยนะ
มันคือเป็นสัตว์ก็ต้องขย้ำอาหารแดกไหมล่ะ <laughs>